กระเป๋าสตางค์ใบยาวรุ่นท้าวเวสสุวรรณเทพการเงินโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย ลงยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวเสริมการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา ยันคาถาโบราณล้านนา เสริมโชคลาภเสน่ห์เมตตา ลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า เสริมในเรื่องของการเงิน หกสามเก้าห้า เสริมในเรื่องของโชคลาภมีช่องใส่บัตร หก ช่องมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยด้านข้างมีช่องสำหรับใส่เอกสาร ห่างซิปลงพุทธคุณตัวนะ หัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ ลงยันพลังตัวเลข เก้า ตัว ชุกุเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภ สายคล้องถอดเก็บได้พร้อมจี้ดึงดูดเงิน เครื่องหมาย infinity สัญลักษณ์โลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินสากล พร้อมยันพลังตัวเลขเสริมการเงินและโชคลาภ กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนัง พี ยู ใบนี้บูชาได้ในราคาใบละ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทฟรีค่าจัดส่ง ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทาง ถ้าเป็นการโอนเงินมีของแถมให้ สอง อย่าง ลูกค้าทุกท่านจะได้รับเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงิน ใครมีปัญหาในเรื่องปีชง เก็บเงินไม่อยู่ หรือใช้กระเป๋าสตางค์มงคลแล้วหลายแบรนด์ไม่เห็นผล รบกวนบอกด้วยนะคะ เราจะมีเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภส่งให้ค่ะ ซึ่งเคล็ดลับนี้มีลูกค้าหลายพันท่านกลับมารีวิวหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข